ที่เนี่ยชื่อที่อะไรนะอะไร เสม็ดแลนด์นะเสด็จแลนด์เสม็ดแลนด์
อืม
ดูแลโดยญาติมิตรจริงๆ ก็คือเขาให้เรามาตกเขาบอกตกได้เลยตามสบายแล้วเขาก็บอกว่าเฝ้าบ้านให้ด้วยนี่ดูบ้าน
อืม
ก็เดินไปไหนจะทำอะไรก็ได้เลยได้ปลาก็เอามาชั่ง เขาบอกปลาจะกินยากนิดนึงไม่นิดอาจจะเยอะเลย นี่ตีตั้งแต่กี่โมงละ
มาตั้งแต่2 โมงวะ
นี่กี่โมงอะสี่ชั่วโมง
สี่
แต่มัน
2 ชั่วโมง
แต่มันมีปลานี่นะปลานวลจันทร์ทะเลอะมีเห็น แต่มันไม่กินตีปุ๊บหนีเลย
แล้วบ่อนี้มีอะไร
มีกระพงกับนวลจันทร์แล้วก็ เขาเรียกอะไร กระพงนวลจันทร์แล้วก็ปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศทะเลปลาหมอเทศน้ำก่อยเดี๋ยว
เรามาเดินตีตรงอื่นไหม
ใช่เรากำ
ทำไมตรงนี้ไม่เห็นป่าเลย
ลังจะย้ายที่ ปลามันชอบอยู่ในป่าเลย ตี เลาะ ไปไม่ได้อะไรจะเดินเลาะฝั่งนู้น นะ สวยแล้ววิวสวยวิวสวยนะ
เนี่ยเจ้าของบ้านบอกฝาก
ก็มาบอกว่าดูบ้านด้วย เจ้าของยังไม่อยู่
เจ้าของบอกว่ากูยุ่งอยู่
ก็เขาทำธุรกิจตรงนั้นอยู่เนี่ยเขาจะทำเป็นเต็นท์
ให้เขาทำตัวนู้น
เขาจะทำเป็นเต็นท์ เขาจะทำเป็นเต็นท์เขาเรียกอะไร แคมปิ้ง
อืม
มันนึกยากตรงไหนว่าคำเนี้ย
นู่นไงเต็นท์แคมปิ้ง
บ้าอันนั้นมันนี่ เดี๋ยวถือกล่องแคสไปด้วยนักตกปลากำลังพิมพ์ด่ากูอยู่ตอนนี้ ไปแล้วมึง มาเราก็เพิ่งฝึกใหม่อย่าเพิ่งด่ากันเลย แคสมาประมาณ1,000 กว่าไม้ละ มือนี่ action ดีขนาดไหนลูกปลาตามเลยนะ นึกว่าแม่มัน
เห็น
ปลาตัวใหญ่ไม่กินเลย แต่เดี๋ยววันเสาร์นี้เขาก็เอาปลามาลงแล้ววันนี้เราดื้อเขาบอกปลากินยากแต่เราก็จะมา เพราะว่าเราว่างแค่อาทิตย์นี้
ตรงนู้นป่ะฝั่งนู้นอะ เสียงอะไร
นะ action มันแบบ
อันนึง
แต่ว่าปลาเขี้ยวๆมันก็ไม่ค่อยกิน ตีตามลมมันจะไม่
หายมองไม่เห็น ถ่ายอยู่ดีมีตัวงับตูมาได้ปะ
อยากครอบเอ็นฟิลมาก เพราะว่ามันกินแล้วมันเท่ ปลายามันกินในน้ำอะมองไม่เห็น
สัตว์ เห็นปะ
ตัวเลย
ไหน
เนี่ยยืนมอง มันจะเหยียบอยู่น้ำมันกิน อ๋อ ซัดยิง
มาถึงก็ตูมเลย
ดูนะ ไม่ตก ผิด ผิด โดน เฮ้ยโดน เรามันกัดตัวข้างใน
อืม
2 โล ใจออกออกเยอะ
โดนปะ
ออกเยอะ สายมัน ตัวนี้เกือบ2 โล
อืม
ตอบผิดไปกี่ทีเนี่ย
อืม
กัดผิด กัดผิดเป็น10ไม่แม่นเลยนะเราเนี่ยแม่นดูแต่ที่แรกแล้วด้วย วันนี้งานเร็วจบงานเร็ว บูชิตัวนี้เกือบ2 โล
เออ
ตัวว่า2 โลเลยมั้งแต่ตัวที่แล้วมัน นั่นแหละ
ไม่รู้อ่านออกไปเลย
แล้วมันโล8เนี่ยเกือบ2 โล อยากผมต้องได้กินปลาครับ มาตี 2ทีปิดเลย
กัดไม่หยุดงับไม่หยุด
ไล่สีไล่สี ตัวนี้ไม่กินก็เปลี่ยน เป็นหัวแดงตัวเหลือง
แล้วเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน สีเปลี่ยนสีเฉย
อ๋อ เชี่ยมีกระอับด้วยวะ
แต่ตัวนี้มันเบามันจะตีไม่ไกลเท่าตัวนั้นตัวนี้มันเบา มันจะเห็นชัดกว่าหน่อย นะชัดปะชัดกว่าเดิม
อ่ะเห็นเห็น
ตัวนั้น มันเป็นอยู่ ยัง อย่างเงี้ยตากล้องชอบ ไม่ร้อนแต่กูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตีไม่ออก ไม่เท่าถึงจันทร์ เหยื่อกุ้งกินไหม
ฮะ
เหยื่อกุ้ง
ไหนตัวหนึ่งไปใช้กัน กุ้ง
มีผล นี่มัน แล้วบ่อในหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับเหลือแต่ปลาเหลือ ก็มีบ่อนู้น
ตัวนี้ได้ขัดตัวนึง หลุดพอดี <laughs> ปุ๊บหลุดปั๊บ
อ๋อหลุดเลย เอา
อะไรตัว ที่เขาแบบ ต้องเสียงวีดวีด ดูวางลอกเลย
ไหน
ขยะเต็ม <laughs> เอาละ เหยื่อกุ้งได้ผลไหม
เหยื่อตัวเท่าไหร่ครับ
20 บาท
เหรอ
เขาโตเขาใช้ตัวกันหลายร้อยมันใช้ตัวละ20ตัวนี้อาจจะเป็นอันนี้หน่อยละยากละ รู้มันรู้พี่น้องมันโดนมาแล้ว แหวด ปกติคันนี้ไม่เคยโดนปลาเลย นะ เงียบเลย ดีจะเป็น challenge ไม่ใช่แบบปุ๊บปุ๊บตูมปุ๊บตูมไอ้นุกมันจะเก่งเกินอะไรอย่างนั้น
Wow.
ไหวตากล้องตกก็ไม่เอาเอาไหม
ไม่เอา มันเคี่ยวแล้วไม่เอาละ
ไอ้ตอนแรกมันไม่ตก
ไม่เป็นไร
มีเที่ยวแล้ว รอพาบ้า ใต้ต้นไม้ เปลี่ยน เอามาหลายคันด้วยกันแหละ ไหนไม่กินแล้วก็เปลี่ยน เป็นซิลจีน ใส่ไว้ในนก
ไหน
ตาน้ำ
เหรอ
ดำ
เห็นปะ
ตาน้ำ
เห็นอยู่
หมายรับหมายรับ
อะไรอ่ะ
รับนะ รับมาไหนเจ้าของบอยยังไม่รู้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ เขารู้เขารู้มาทางอะไร แล้วที่หนึ่ง เราจะพาน้องตัวนี้ไปถึงฝั่งฝันทันทีซื้อมาตั้งแต่ปีเป็นปีแล้วยังไม่เคยได้ปลาเลยตัวเนี้ย
ใช่อ่ะ
ที่เห็นลอยๆนี่คือโขดหิน
ตัวแรกด้วยใช่ไหม
นี่ น่า
แป๊บแป๊บ
อย่าไปเยอะมันกิน
กินแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยอะไรละคุยไม่ได้
เราจะตีไปตรงนี้ นี่ขึ้นมาถึงนี่แล้ว เราจะตกปลาที่ง่ายที่สุด
ตัวนี้
เอ้ยตามอย่างนี้
ตามดู นี่ขึ้นจะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว
ตกปลาง่าย
เหี้ย
เป็นไง ขนาดมันมาถึงหน้าขนาดนี้กูยังทำหลุดอ่ะ ปลาเกลือ
ฮะ
ปลาเกลือ
ปลาเกลือ
ดูดิตัว
อ๋อ
โอ้โหยกขึ้นคันยัง ดูครับ
ถือไปนะ
เห็นไหม ในสุดไอ้ตัวนี้ก็มาถึงฝั่งฝันทีเป็นปีแล้วไม่เคยได้ปลาเลยตัวเนี้ยเหยื่อตัวเนี้ย ไป เล็กที่สุดที่เคยได้
ปลาหายไปไหนหมด
ปลามันยังอยู่ไง ลองเอาตัวหมานตัวแรกเอาดิ ต้อง เรียกอะไรเรียก ตัวเล็ก ต้องเรียกจริงๆโอ้โหไอตัว ดุจริงๆนะไอตัวเนี้ยป๊อก โอ้โหนะ ตัวเล็กกว่าเหยื่อไอตัวใหญ่กว่าเหยื่อนิด
<laughs>
กระโดดงับ
ไหนซูม
เหยื่อก็ตัวนี้ก่อน ดูลึก
กะไม่คืนเหยื่อเลย
จะเอาไปกินคนเดียวเนี่ย เอาตัวเล็กไป ตัวเล็กไปหน่อย เราจะขอสัก2 เท่าของตัวนี้ ไปตามแม่ไหม ถูกใจจริง
ว่าตัวนี้ <laughs> ถูกใจ
ติดป๊อกอีกแล้ว
ฮะ
ไอ้ป๊อกแกไม่เห็นอ่ะ
เห็น คืออะไรนะ
ไอ้ป๊อก
ไอ้ป๊อกคืออะไร
ก็มันงับ
อ๋อ
ตัวเล็ก
โอ้จริง ช่วยไปละ
ปั่นใจป๊อก
ใช่ปะ
อย่าไปได้ปั่นใจป๊อก
ต้นอะไรวะเนี่ย
หนูปลามันไม่กิน ปลามันไม่กินเหยื่อลอย มันจะไปกินเหยื่อจมแล้วก็เดี๋ยวไป เหยื่อเราวางไว้นู่น ตอนแรกเดินมานึกว่ามันจะตูมตามเลยอันนี้มัน ไปกินเฉพาะเพราะมันชินกับเหยื่ออาหารแล้ว อาหารมันจมลงไปนะครับไอ้พวกตัวใหญ่มันจะขี้เกียจ ปลาตัวใหญ่ทุกตัว มันจะถ้าปลามันไม่มาถึงปากหรือมันไม่จมไปถึงปากมันจริงๆมันก็ไม่กินหรอก แต่ตัวเล็กอะมันจะฟิตหน่อยร่างกายฟิตหน่อยไปหาข้างบนตูมตามแต่ตัวมันเล็ก เราต้องการแบบ เบิ่มๆ
แถวนี้เปลือกหอยเต็มเลย
ร้อน โคตรสุดยอดจริง ดูนะ
เออลงปุ๊บ
ลงปุ๊บแบบไปถึง10 วิ ปรับไปแล้วพอกูลงไปนะ
เดี๋ยวออก
ฮะ
มันเข้ามาปุ๊บแล้วก็ ไม่ใช่ดีกว่าอะไรวะเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อ
อะไรร่วงมาจากหัว ไม่ใช่ของกินปุ๊บมันออกเลย เยี่ยมจริง
ในกล้องเห็นไหมวะ
การโมดิฟาย ฉีกหนัง
ทำไม
เพราะเราไม่ได้เอานี่ก็จะเอาเหยื่อสดเกี่ยวไป
อ๋อ
เนี่ยฉีกเอาข้างใน
แต่มันจะพังหมดแล้วใช่ปะ
เอาเลย ไกลปะล่ะ เราก็ไม่ทิ้งเก็บใส่ปากต้มลกลกขึ้นมา ลุงยังมีเหยื่ออยู่ไหม ยังจริงๆ ทำให้ตายแล้ว จนมุมจริงๆ
มันจ้องก่อนมัน ไม่งับเอง มันจะเอาตัวแรกแย่งกลัวไม่ได้กิน
ตอนนี้ประมาณได้กี่ขีด 3-4 ขีด เดี๋ยวผม ของจริง ไม่ได้อยู่แน่8 ขีด
ใหญ่อยู่
ปิดจ็อบ เพราะว่าตากล้องเริ่มไม่ไหวแล้ว ปิดเงี้ยงเงี้ยง
ตก
วันนี้ ร้อน ลมไม่มีแต่ร้อนแต่ลมไม่มีดีนะ
อยู่ฝั่งนู้นไหม
ลมไม่ดีมันตีง่าย ลมไม่ดีมันตีง่าย
อืม
ถ้าลม นี่มันตีไม่ค่อยได้สายมันจะฟู่ วันนี้ร้อน พี่เขาบอกแล้วแหละว่าพี่หนึ่งเขาบอกแล้ว เหยื่อปลอมไม่กินเราดื้อ
อืมก็เห็นชัดๆในคลิป
เห็นจะชัดเลยมันเขาโยนเหยื่อไปนะมันโฉบเหยื่อที่ แล้วเราโยนไปพร้อมกันเลยนะ
อืม
มันกินแต่เหยื่อสดมันหันมามองเหยื่อเราปุ๊บมันหันปุ๊บแล้วมันหักหลบเลยแบบหักหลบแบบเป็นเห็นเลย แล้วเราเลยก็ใช้ท่าไม่ตายแล้วไม่ไหวแล้วเพราะมันร้อนแล้วหิวข้าวด้วย
ใครหิว
ผมเนี่ยหิวข้าว
อ๋อโอเคโอเค
ด้วยก็เลยอ่ะ พีชีพเหยื่อหนึ่งตัวเลยตัว45 บาท พีชีพเลยเอาเหยื่อสดเกี่ยวเพราะขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นน่ะ เดินไปถึงนู่นน่ะซ้ายนะ
นู่น
พีชีพหนึ่งตัวเพื่อจบงานเราต้องการแค่3 ตัววันนี้ เรา ตัดจบไปที่รถเลย
โอเค
เจอกัน
หืม
ใหญ่ปะ
ให้มันตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยวะใหญ่กว่าตัว2 โล 1 โล 8อ่ะ
ใหญ่กว่าเยอะเพิ่มมาตั้ง2-4
เออ
โลวะ ดูเทียบกัน3 ไซส์
สี่ขีด
เล็กกลางใหญ่ ใครอยากมาตกก็ บ่อช่างหน่วยพิมพ์ไป ใน Facebook ใน YouTube แต่ว่าปลามันจะหมดแล้วต้องมาก่อน ไหนมาก่อนเดือนหน้า
เขาบอกว่า สักประมาณธันวาก่อนปีใหม่ เพราะปีใหม่เขาจะ
จะเก็บแล้ว
ลงล็อตใหม่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ชื่อว่าบ่อช่างหน่วยก็จริงนะแต่ว่าคนที่เขาดูแลเขาชื่อพี่หนึ่งก็เป็นลูกชาย
ลูกช่างหน่วย
ช่างหน่วย
พี่หนึ่งใจดี
จริงใจดีครับคลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวติดตามชม
โอเค
อาจจะไปตกปลาบึกหรืออาจจะไปตกตีเหยื่อปลอมปลาช่อนปลาชะโดปลาอะไรก็แล้วแต่ก็ตกทุกอย่างอ่ะ
อืมแต่
คือตกทุกอย่างอ่ะชอบตกปลาตกหมด
อยู่ที่ว่ามีหรือเปล่า
ใช่อยู่ที่ว่าอันไหนมีก็จะถ่ายคลิป ก็คือคลิปไหน บางทีนะไปตกหลายที่แล้วนะที่ให้ดูคลิปแค่นี้คือไปตกมันไม่ได้ปลาไงก็เลยไม่เอามาลงก็เลยเอาที่มันได้ปลาลง ที่คุณได้ดูนี่คือมันได้ปลาไงเลยเอามาลง
อืม
แต่คลิปไหนมันไม่ได้ปลาก็เลยไม่ได้เอามาลงนะ ก็ตกไปทุกอย่างปลาบึก ปลากระพงปลาช่อนปลาอะไรตกหมดยกเว้นชิงหลิวเพราะยังไม่ค่อยถนัดเนี่ยป้าในชิงหลิว
ไม่ชิงหลิว
พูดถึงชิงป้าชิงหลิวเลยชิงหลิวโชว์เลย
ชิงหลิวชิงหลิว พวกแตก
ตกหมดตกทุกอย่างก็ถ้าใครชอบดูไหนก็คอมเมนต์ไว้จะได้ทำมันนั้นบ่อยๆหน่อยถ้าคนชอบดูนะเดี๋ยวเจอกัน
เจอกันกินข้าว
ครับ